นะครับอันนี้เดี๋ยวลองลากดูนะเยอะๆเลย ไม่รู้มันจะมาเปล่า ตัวผมก็หลบไม่ค่อยเก่งด้วย นี่นะเราใช้แมงแดงนะครับผสมกับโอดินสบาย อ่า นะครับก็ประมาณนี้จระเข้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้อยู่นะครับสองฮิต ถ้าของเพื่อนๆเต็มๆแน่นๆเนี่ยมัน one hit ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวที่มันแบบอยู่ไม่เยอะหน่อยอันนี้มันเยอะไปนะครับเดี๋ยวพัง อ่าไม่คิอ่ะ อ่าติดคิสองหมื่นแปดพันนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง bAllz HD นะครับวันนี้อยู่ กันกับเกม Ragnarok Online Classic นะครับของบริษัท GravityGameTech วันนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมารีวิว นะครับประดับ อาชีพ Ninja นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับซึ่งประดับนี้ก็จะอยู่ในไข่ วิกเก็ต ซาตานนะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ นะครับก็ใครอยากได้ก็ลองไปเปิดกันดูนะครับผม ทีนี้ครับเราก็มาดูนะครับประดับ Ninja นะครับว่ารูปร่างเป็นยังไงนะครับมีคุณสมบัติ เป็นแบบไหนนะครับมาดูกันเลย ก็ประดับ Ninja เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Dragon Chain นะครับโซ่ผนึกหัวใจมังกรที่โหดร้ายนะครับว่ากันว่าเมื่อผู้ที่ครอบครองมันจะได้รับพลังมหาศาล นะครับก็ เอ ที เค เราเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอช พี เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆสองเลเวลของสกิล Dagger Throwing Practice นะครับจะเพิ่ม เอ ที เค ให้ ห้า หน่วยนะครับซึ่งไอสกิล Dagger Throwing Practice เนี่ยนะครับก็เป็นสกิลที่ นะครับเมื่อเราใช้สกิลโทชูริเคนนะครับโทคุไนนะครับแล้วก็โทฮิวมะชูริเคน นะครับก็จะเพิ่ม เท่ากับ damage แต่ละเลเวลสกิลนะครับก็คำอธิบายอ่านตามคำอธิบายนะก็จะเพิ่ม damage ตามนั้นนะครับแล้วก็เมื่อเราอัพนะครับเราอัพสิบเนี่ย นะครับก็จะเพิ่มมา ยี่สิบห้า นะครับซึ่งประดับเราเนี่ยสามารถใส่ได้สองข้างนะครับเท่ากับว่าถ้าเราอัพเต็มสิบเนี่ยเราจะเพิ่ม เอ ที เค มา ห้าสิบ หน่วย นะครับก็ถือว่าดีนะครับอ่ะต่อมานะครับทุกๆหนึ่ง base level นะครับเพิ่ม damage ของโทคุไน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโทคุไนก็เป็นสกิลอันนี้นะครับก็ความแรงสูงสุดนะครับอยู่ที่เลเวลห้านะครับก็คือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นสกิลที่ปาคุไนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันว่าคุไนเนี่ยนะครับอันนี้เราเรียกว่าคุไน นะครับ อ่าก็ปาใส่เป้าหมายนะครับก็ นะครับ ความแรง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับก็ใส่สองอ่าเราทุก base หนึ่งเลเวลใช่ไหมถ้าเราเลเวลเก้าสิบเก้านี่เราก็จะ เอ่อได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถือว่าร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งค่าต่อหนึ่งข้างเนี่ยเพิ่มความแรงหนึ่งร้อยนะครับถ้าใส่สองข้างก็คือเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องของ damage ก็แล้วกันอันนี้เราอ่านตามคำอธิบายไปก่อน นะครับต่อมานะครับก็เมื่ออัพ skill นะครับ Ninja Aura ถึงเลเวลห้านะครับก็เป็น skill อันนี้นะครับ Ninja Aura นะครับก็เป็น skill ที่เพิ่ม strength กับ Int นะครับ อัพได้จนถึงเลเวลห้านะครับอยู่ได้เก้าสิบวิ แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับเมื่อใช้ skill จะสูญเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับแล้วก็ต้องอยู่ในสถานะ Ninja Aura นะครับเพื่อที่จะใช้ skill Mirror Image นะครับหรือ Killing Strike นะครับเมื่อใช้ skill Mirror Image หรือ Killing Strike จะทำให้สถานะถูกยกเลิกอ่าโอเค นะครับก็อันนี้เป็น skill Ninja Aura นะครับแล้วก็เมื่อเราอัพเมื่อกี้นี้ถึงห้านะครับลด Variable Cast Time ของ skill โทฮิวมะชูริเคนนะครับก็คือปาดาวกระจายยักษ์นะครับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ skill นี้นะครับก็ เลเวลห้านี่ความแรง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะก็คือ ห้าคูณห้า ช่องนะครับ ก็เป็น skill ที่ปาโดนเป็นกลุ่มได้นะครับเป็นเป็น area target แล้วกัน อ่าแล้วก็ยังเพิ่ม damage นะครับของ skill อ่าทุกๆ base อ่าทุกๆสองเลเวลนะครับ ก็เพิ่ม damage ของ skill Shadow Slash นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่า Shadow Slash เนี่ยถ้าเราใส่สองข้างนะเพราะว่ามันข้างละ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สองข้างก็ประมาณ เก้าสิบ อ่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็ตีว่าประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ Shadow Slash นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลอง damage ก็แล้วกัน นะครับก็แล้วก็ไม่สามารถใช้ในพื้นที่ของ Guild War ได้นะครับ เป็น ประเภท Accessory นะครับแล้วก็เลเวลที่ต้องการก็คือ เจ็ดสิบ แล้วก็จำกัดอาชีพเฉพาะ Ninja เท่านั้น นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติ ของ Dragon Chain นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง damage ให้ดูก็แล้วกันว่า ใส่ไม่ใส่ damage แรงต่างกันประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตีอะไรตีไข่ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองจริงกับตัว monster เนาะนะครับอ่ะไป ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนแรกว่าจะมาลองตีที่ไข่ นะครับ แต่คิดว่าคงน่าจะไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตัวเลขมันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ อืม เอ๊ะ เขาไปละ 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 เราน่าจะได้ลองละ โอเค นะครับ อ่ะ เราได้ลองละ นะครับ อันเนี้ย นะครับ ผมจะใช้ อ่า เราจะใช้ skill คู่ในก่อนแล้วกัน นะครับ โทคู่ในแรงขึ้นใช่ไหมอ่ะ มา นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ คู่ในธาตุเนี่ยมันเป็นคู่ในธาตุน้ำนะครับ ซึ่งไม่มีผลกับไข่ที่มันไม่มีธาตุอยู่แล้วนะครับ เราจะปากันแบบ ไม่ใส่ประดับก่อนนะครับ เราก็จะปาไป ปึ๊บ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 อ่าประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เออเพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นสาย อ่า สาย strength นะ อ่า ปา สามพัน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อาวุธที่ผมใช้เป็นดาวกระจายยักษ์นะ อ่า นะครับ สองแมงแดงนะครับ เราปากัน สามพันหนึ่งร้อย นะครับ คราวนี้เราใส่ข้างหนึ่ง ครับ อ่า ปาขึ้นไปเป็น หกพันสี่ร้อย นะครับ ก็แรงขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งแหละ เพราะว่าเราเลเวล เก้าสิบใช่ไหมก็แรงขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม ปา หกพัน นะครับ คราวนี้เราใส่อีกข้างหนึ่ง นะครับ เราก็จะปาเป็นปึ๊บ เป็น เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จาก สามพัน นะครับ ก็แรงขึ้นมาข้างละ สามพัน สามพัน เพราะว่ามันแรงขึ้นมาอีกประมาณข้างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะกลายเป็น อ่า เก้าพัน ใช่ไหม ทีนี้ เอา โอ้ เป็นหมื่นเลยนะครับ โอ้ เป็นหมื่นนะ ชึบชึบมา เก้าพันแปดร้อย นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็แรงขึ้นมาประมาณอีกข้างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นะครับ ต่อมานะครับ skill ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเป็น skill โทฮิวมะชูริเคนนะครับ ก็คือปาดาวกระจายยักษ์นะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยต้องมีดาวกระจายด้วยนะครับ ส่วนคู่ในก็ต้องมีคู่ในอยู่แล้วนะ ส่วนถ้าจะใช้ skill ปาดาวกระจายยักษ์เนี่ย เราจะต้องมีดาวกระจายยักษ์ในตัวด้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะมาลอง skill ฮิวมะนะครับ ปาดาวกระจายยักษ์นะครับ ว่ามัน แรงเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราแบบเดิมๆนะครับ เราก็ปาไปสิ ปึ๊บ อ่า ประมาณ เก้าพันหกร้อย นะครับ กินยานิดนึงนะครับ ประมาณ เก้าพันหกร้อย นะ อ่า ประมาณ เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เราใส่หนึ่งข้าง นะครับปึ๊บ อ่ะ เอา กลายเป็น หมื่นสองพัน นะครับ Lucky Day ยังไม่นับนะ เดี๋ยวรอให้ผล Lucky Day หายก่อน ครับ อ่ะ มาอีกทีปุ๊บ มาเป็น หมื่นสองพัน นะครับ จากนี้ที่ เก้าพัน นะ เพิ่มมาเป็น หมื่นสองพัน นะครับ ใส่สองข้าง นะครับ โอ้กลายเป็น หมื่นสี่พัน นะครับก็แรงขึ้นมาอีกประมาณประมาณ หกพัน โดยประมาณนั้นนะ นะครับ ห้าพัน อ่าประมาณ ห้าพัน นะ ห้าพัน ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน ครับไม่ใช่ หกพัน นะประมาณ ห้าพัน นะก็แรงเอาเรื่องนะ โอ้ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะก็ damage ต้นมาประมาณ หมื่นหนึ่ง ใช่ไหมใส่ก็เพิ่มอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แรงขึ้น อ่า อ่ะแล้วนะครับเออเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับอ่า skill ปาดาวกระจายยักษ์เนี่ย จะ สามารถที่จะ เคลือบธาตุได้นะครับเพิ่มความแรงด้วยการเคลือบธาตุเข้าไปนะครับเพื่อโจมตีให้ชนะธาตุอีกธาตุหนึ่งได้ นะครับเดี๋ยวเราลองดูก็แล้วกันตอนนี้ดาวกระจายผมเป็นเป็นธาตุเป็นกลางนะครับก็จะปาธาตุน้ำเนี่ย นะครับ ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับและเมื่อเราเคลือบธาตุลมเข้าไป นะครับ อ่าเมื่อกี้ธาตุไฟธาตุไฟไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุไฟนะครับเราปา หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับคราวนี้ เราเคลือบธาตุน้ำ นะครับเข้าไปที่อาวุธ นะครับแล้วเราก็กดปาเข้าไป นะครับเห็นไหมมันจะกลายเป็น หมื่นแปดพัน เห็นไหมครับ สองหมื่น เลย อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับส่วนคู่ในเนี่ยไม่สามารถที่จะ เคลือบธาตุได้นะครับไม่ออกตามธาตุนะเราจะเคลือบไม่เคลือบมันจะออกเป็นธาตุของคู่ในเสมอ นะครับอันนี้เป็นข้อ ข้อสังอ่าเขาเรียกอะไรนะ ข้อข้อควรรู้แล้วกันคุณรู้ไว้นะครับรู้ไว้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะ ครับต่อมาครับ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill Shadow Slash นะครับที่มีความแรงอยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาสติด Critical ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะลองกับไข่เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบไม่ใส่นะครับแรงเท่าไหร่ นะครับ แบบไม่ใส่นะ อ้าว <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวอันนี้แบบไม่ใส่นะครับ อ่าก็ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันเก้าร้อย อันนี้ยังไม่ได้ติดคีมั้ง อ่าถ้าติดคีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ชึบชึบชึบอ่าประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับก็แรงนะแต่ว่าวิธีการใช้คือเราจะต้องใช้ท่านี้ก่อน นะครับ slasher นะครับแล้วค่อยใช้ shadow slash ต่อนะครับตรงนี้นะ นะครับเพราะว่าเราใช้ skill เนี่ยนะครับ slasher ลงไปเนี่ย นะครับมันก็จะมุดลงไปปึ๊บอ่ะแล้วเราก็ต่อ combo ด้วย shadow slash ต่อนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ประมาณนี้ นะครับซึ่ง skill shadow slash เนี่ยมันสามารถติด critical ได้นะครับเราก็จะที่มีดที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เป็นอ่ามีดกาดิอูดนะครับ อ่าเป็นสาม paper นะครับก็จะเพิ่มความแรงตอน critical ตอนติด critical เข้าไปอีกนะครับซึ่ง skill เนี้ยเราสามารถเคลือบธาตุได้ อ่ะแต่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราใส่ประดับสองข้างเลยนะทีเดียวเลยนะครับว่ามันแรงเท่าไหร่ ชึบชึบเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับจาก จาก หนึ่งหมื่น นิดๆเมื่อกี้นี้ นะครับ อ่าเป็น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสองพัน นะครับก็แรงขึ้นอีกเยอะเลย นะครับแล้ว skill เนี้ยสามารถที่จะเคลือบธาตุได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้อาวุธ กายภาพโดยตรงก็คือใช้จากมีดใช่ไหมครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราใช้ให้ดู นะครับเดี๋ยวเราเคลือบธาตุน้ำเหมือนเดิม นะครับอ่าลองตีดูนะ ลองตีดู หมื่นสาม สองหมื่นแปดนะครับ เห็นไหม แรงขึ้นไหม สามหมื่น สามหมื่นนะครับก็ ใช้ยากไปหน่อยแต่แรงนะครับ อ่ะโอเคก็เป็นการ test ของสาม skill เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองปากับ monster หน่อยอันนี้เราเก่งกับไข่ที่เมืองใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปใช้งานจริงกันดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามัน แรงขนาดไหนนะครับ มานะครับคราวนี้ใช้งานจริงนะครับที่แรกเราจะมา test กันที่ไฮออกเลยนะครับก็ เห็นไหม ความแรง หมื่นสามพัน นะครับอันนี้คือใส่ครบแล้วนะแล้วก็ใส่เป็น ดาวกระจายยักษ์นะครับ สองแบงแดงนะครับก็ save save ตัวเองนะครับดูดเลือดไปอะไรไปสบาย นะครับก็ one hit แน่นอน นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ดาวกระจายยักษ์ด้วยนะครับเราต้องเคลือบธาตุมานะดาวกระจายยักษ์ผมเคลือบธาตุน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองปาดดูแล้วกัน ก็เป็น skill หมู่นะครับก็ แรงนะแรง นี่โอ้โหพอดีเลย ก็ นะครับ สบายสบายหมื่นเก้า นะครับชิวๆ ก็ลากได้นะจริงๆอ่ะถ้าเราถึกจริงอะไรจริงแล้วก็พอลากได้ นะ ถ้าตัวเดียวๆมาตัวเดียวเราก็คู่ในอ่า หรือใครจะเล่นผสมสองธาตุก็ได้หมายถึงว่า monster อาจจะมีใน map เนี่ยแพ้ธาตุกันคนละธาตุใช่ไหมเราอาจจะใช้คู่ในกำจัด monster ตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ดาวกระจายยักษ์เคลือบธาตุอีกธาตุหนึ่งเพื่อกำจัด monster อีกตัวหนึ่งใน map ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยแล้วแต่สะดวก มีแรงลากอยู่นะเยอะเลย มันจะมาป่ะ ตัวผมก็หลบไม่ค่อยเก่งด้วย เราใช้แมงแดงนะครับผสมกับโอดินสบาย อ่านะครับเห็นไหม ง่ายขึ้น ก็ปลาเข้าไป นะครับหรือจะปลาลากยาวเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยแล้วแต่สะดวก ลอง Shadow Slash ไหม อ้าว อ่า Shadow Slash นะครับ ก็ยังได้เรื่องได้ราวอยู่ เปลี่ยนบรรยากาศ ท่าง่ายไม่ชอบนะครับชอบท่ายาก อ้าว อ่ะที่ไฮออกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อไป กันต่อนะครับ นะครับที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากจระเข้ใหญ่นะครับอ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นคู่ในธาตุลมนะครับ อ่า ก็ประมาณ หมื่นสองพัน ใช่ไหมครับก็สองฮิตนะครับปาประมาณสองครั้ง ก็ เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับปิดง่ายๆซึ่ง stat ตัวนี้ผมนะครับก็ลืมบอกไปนะครับก็เป็น strength เก้าสิบเก้านะครับ AGI ห้าสิบสามนะครับ VIT สามสิบแล้วก็ DEX สี่สิบสามนะครับก็ ประมาณหนึ่งนะครับเลเวลยังไม่เต็มอ่าโอ้โหถึงเยอะอย่างนี้เราก็ อ่าแล้วเรามี skill หมู่นะครับโอ้โหไม่ one hit อ่ะอีกนิดเดียวเอง นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปค่อยไปอัด damage ได้นะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าอันนี้เป็น skill ดาวกระจายยักษ์นะครับ ซึ่งใช้โทคู่ไหน อ่าโทโทฮิมะชูริเคน นะครับปาดาวกระจายยักษ์นะครับก็ อ่า นะครับแล้วก็คู่ในเนี่ยเวลาเราปาไปนะครับ มันจะอิงตามอาวุธที่เราใส่ด้วยนะครับก็คือถ้าเราใส่อาวุธที่มัน โดนโทษขนาดเนี่ยความแรงของคู่ในก็จะ drop ตามตามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใส่อาวุธให้ดีก็แล้วกันนะครับขนาดใหญ่มีปัญหากับมีดนะครับจะเบาหน่อย นะแต่ผมว่ามีดมันสะดวกสุดนะครับเพราะมีดเนี่ยมันสามารถถือโล่ได้นะครับแต่ดาวกระจายยักษ์เนี่ยมันถือโล่ไม่ได้ ครับแล้วก็ เอ พี ดี มันต่ำด้วย ก็ประมาณนี้จระเข้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้อยู่นะครับสองฮิต ถ้าของเพื่อนๆเต็มๆแน่นๆเนี่ยมัน one hit ได้เลยนะครับ เห็นไหม หา one hit ได้เลยนะ แรงนะครับ นะครับที่ต่อไปก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวจะไปลองที่ Nameless ให้ดูก็แล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะไป Anubis แต่ว่า น่าจะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวผมขอไปที่ Nameless ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่ Nameless เลย อ่ะตอนนี้เรามาถึง Nameless แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองกันที่ชั้นสองแล้วกันนะชั้นหนึ่งมัน อาจจะวุ่นวายไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชั้นสองแล้วกัน ดูดู footage ไปคร่าวๆนะครับ สบายนะครับใส่คู่ในไฟนะครับ อ่า อ่าแบนชีจะยากหน่อยเพราะแบนชีไม่ไม่ได้แพ้ไฟนะแบนชีเป็น เป็นปีศาจ นะครับก็อาจจะ ไม่ได้แพ้มันเป็นธาตุมืดเป็นธาตุมืด นะไม่ได้น้ำมนต์มาหนืดเลย ตอนนี้อาวุธเรายังเคลือบธาตุลมอยู่นะเนี่ย ผมไม่อยากกดชิคดะนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครมันจะกระเด็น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 ไปเรื่อยผมก็เลยไม่กด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันนะครับก็ อ่ะ เดี๋ยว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  ชั้นนี้เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอ้าวผมไม่ได้เอาลูก Shadow Image มา ไม่ใช่ผมไม่ได้เอาลูกไอ้ลูกลูก Shadow ไอ้นี่มาใช้ Minor Image ไม่ได้นะไม่เป็นไร ครับเราก็ดูฟุตเทจไปแล้วกันก็ เป็นหมื่นนะครับก็ปาเป็นหมื่น ไอตัวผีนี่จะเกี้ยวกาดหน่อย แต่เราก็ปาได้อยู่ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะลอง skill ดาวกระจายยักษ์มัน ครับ อ่าก็แรงอยู่นะอ๋อลืมเดี๋ยวผมกดใบธาตุไฟแล้วกันเนาะ อ่ะคราวนี้เป็นธาตุไฟละ ปาเท่าไหร่ ปุ๊บ โอ้ปาหมื่นแปดนะ เออไงอันนี้เป็นเป็นดาวกระจายยักษ์ที่แบบว่า เป็นแมงแดงนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าดูดเลือด ครับมาปลายตรงนี้หมื่นเจ็ด อ่า เราดูเพลินๆไปก่อนโอ้โหอย่างเยอะ น่าจะไม่ไหวนะเมื่อกี้นี่ โทผู้ไหนสอ อ่ะสุดท้ายแถมให้ที่ Shadow Slash ก็แล้วกัน ครับเดี๋ยวใส่เป็นสาม Paper นะครับแล้วก็ เคลือบไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวที่มันแบบอยู่ไม่เยอะหน่อยอันนี้มันเยอะไปนะครับเดี๋ยวพัง ไม่คิอ่ะ อ่าติดคิสองหมื่นแปดนะ ก็เอาเรื่องนะครับแต่ว่ามันอาจจะเหมาะกับสายเอจินะเพราะถ้าเป็นสายสเต็งเนี่ย มันจะหลบไม่พ้นครับ แล้วมันจะไม่ไม่ได้มีโอกาสแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบเนี้ยมันจะโดนมอนตีแล้วตัวเราก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะใช้ไม่ได้ครับ อ่ะ แรงนะ เมื่อกี้ก็ลืมใช้ให้ดูที่จระเข้นะแต่ไม่เป็นไรมันก็ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นี่แหละครับ แรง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 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปส่งท้ายก็แล้วกันนะก็คงประมาณนี้ นะครับไปวาร์ปไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ไป test ให้ดูแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็มองว่าไอ้ประดับเนี้ยนะครับมันดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งสาม skill นะครับแล้วก็แรงนะครับ แรงมากนะครับส่วน Ninja ก็มี skill ที่แบบ เอาตัวรอดได้ดีนะครับด้วย skill ชิคดะนะครับก็คือเราเรียกจักรจันทร์ลอกคราบใช่ไหมแล้วก็ มี Minor Image นะครับที่สามารถหลบการโจมตีที่เป็นกายภาพได้แบบดีเลยแหละนะครับชิคดะอาจจะกระโดดไปกระโดดมางงๆหน่อยนะครับแต่ Minor Image นี่สบายนะครับ skill ก็หลบได้นะครับขอให้เป็นกายภาพอย่างเดียว นะครับแต่ว่าต้องใช้ Shadow Orb หนึ่งลูกนะครับ นะครับก็แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับว่าดีไหมหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะครับ สำหรับ การรีวิวประดับนะครับ Dragon Chain ก็มีเท่านี้นะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปก็จะมีของอะไรมารีวิวเรื่อยๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปรีวิว Dragon Chain นะครับประดับ Ninja อันใหม่ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามก็แล้วกันสำหรับวันนี้ bAllz HD ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ